สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้นะคะ เช้าวันนี้ ก็พอดีรดน้ำมานะคะ ก็เลยได้ซื้อน้ำไว้ให้เด็กๆนะคะกราบขอบพระคุณทุกการสนับสนุนนะคะ ที่เมตตาเด็กๆนะคะ สีเทาสีส้มมากินอาหารเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็แม่เปลอะนะคะ เช้านี้ก็บรรยากาศเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิม แม่นุกก็ต้องรีบเคลียร์เด็กๆให้เรียบร้อยอย่างเร็วนะคะ เพราะว่า มันจะไม่มีเวลานะคะ เวลามันผ่านไปเร็วมาก แป๊บๆหนึ่ง10 โมงแล้วนะคะแล้วนุกกะว่า10 โมงเนี่ยนุกจะต้องออกไปหาเจ้าดำน้อยที่ในป่านะคะ แล้วก็หมาจรนะคะ เพราะว่า สงสารพวกเขานะคะ กลัวว่าเขาจะหิวแล้วก็ กลัวจะมีลมมีฝนมาต้องรีบไปช่วงเช้า อันนี้เอาแคร่มาให้ สีเทากับสีส้มได้นอนเล่นกัน เพราะว่าแคร่มันมีเหลืออันนึงเนาะจากในกรงของเด็กๆนะคะ ก็เลยเอามาวางตรงนี้ให้พวกเขาได้นอนเล่นกันนะคะ แต่กลางวันเขาก็ไม่ไว้ใจหมานะคะ หมามานอนหลังบ้าน นี่ก็เป็นสาวหล่อนะคะ เป็นสาวหล่อ <laughs> แม่ก็ <coughs> ไปเจอเสื้อในตู้นะคะ ไปเจอเสื้อในตู้ แต่ก่อนนั้นจะเป็นลักกี้ใส่นะคะ ลักกี้จะใส่พอดีเลย แต่ตอนนี้มันตัวเล็กละ ลักกี้น่าจะใส่ไม่ได้ละ ก็ลองให้ผาสุกใส่ดูนะคะ ผาสุกก็เลยเป็นสาวหล่อนะคะ ดีนะที่ไม่โวยวายนะคะ ยังเดินยังอะไรยัง มีสติอยู่นะคะ เด็กบ้านนี้ไม่ชอบเสื้อนะคะ เขาไม่ชอบเสื้อเลย ไม่ว่าจะอากาศหนาวจะใส่ให้อะไรยังไง เขาก็ไม่ชอบค่ะ ไม่ชิน ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> พี่ทองก็มานั่งเฝ้า ถุงเงินก็มานั่งเฝ้าพี่แล้ว ว่าพี่ใส่ชุดอะไรนะคะ ส่วนอิงฟ้ากับเหมียวเล็กก็อยู่ในคอกนะคะ ในคอกผ้า เพราะว่าเดี๋ยวออกมารังแกน้องนะคะ ให้อยู่ในคอกก่อน ให้น้องเล่นก่อน ดู ไม่กระดุกกระดิกเลยเหรอ ไม่ออกมาเลยเหรอ แต่เขาก็ออกมาอยู่นะคะ ออกมาเดินอยู่ ใกล้จะเปิดเทอมแล้วค่ะ ใกล้จะเปิดเทอมแล้ว ทุกอย่างก็จะต้องปรับเปลี่ยน ทุกอย่างจะต้องปรับเปลี่ยนนะคะ ทีนี้ เร่งรีบกว่าเดิม เวลาจะไม่มีเหมือนเดิมแล้วนะคะ ทำงานไปด้วย ทำเลี้ยงแมวไปด้วย นี่เหนื่อยนะคะ เหนื่อย เหนื่อยมากเลย เพราะว่าแมวหลายตัวนะคะ แต่ไม่ทำงานก็ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ ถึงจะเงินเดือนน้อยนิด แต่ว่ามันก็ต้องมีงานทำ ก็ต้องได้ทำ เพราะทำมาแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่ก่อนจะเลี้ยง แมวเยอะๆแบบนี้ แต่ก่อนก็มีแค่3สี แล้วก็ถุงทอง อยู่บ้านไม้แต่ก่อนนู้นนะคะ ก็มีเท่านั้น แต่พอ ไม่รู้เป็นไง พอย้ายบ้านมาเจอแมวเลยเยอะเลยทีนี้ ช่วยเหลือมาเยอะเลยทีนี้ ทำหมันไม่ทันก็เยอะขึ้นมานะคะ แต่ตอนนี้ก็ทำหมันให้หมดแล้วนะคะ จากความเมตตาของท่านผู้ใหญ่ใจดี FC ที่เมตตาให้เด็กๆได้ทำหมันก็ทำหมันกันครบ ทำหมันกันหมดนะคะ อย่างสีเทามานี่ก็ มาตอนโตให้เราเห็นแล้ว ก็ยังได้ทำหมันให้เขาก็ดีไปนะคะ ดีไปเขาก็ไม่ไปไหนอะค่ะ สีเทา อยู่หลังบ้านค่ะ อยู่หลังบ้านกับสีส้ม ถึงเวลาก็กิน รู้สึกเขาจะไม่ไปไหนเลยนะคะ เขาจะไม่ไปไหนเลย กลางคืนก็ได้ยินเสียงเขานี่ อยู่หลังบ้านนี่ เขาก็นอนอยู่หลังบ้านกับสีส้มเนี่ยค่ะ ดูหน้าเปิดสิ โอ้ย สาวหล่อแล้ว เป็นสาวหล่อแล้ว <laughs> ดูหน้าตาค่ะ โอ้ย เปิดเอ้ย พาสุก็เป็นเปิดเหมือนกันนะคะ สีเดียวกันกับแม่เปิดเลย โอ้ ยังเดินอยู่ ยังเดินอยู่ ยังเดินเล่นอยู่ นั่นนะ พี่อยู่ในคอกแล้ว พี่อยู่ในคอก พี่ต้องอยู่ในคอกก่อน ไม่งั้นมากวน ยังเล่นอยู่นะคะ ยังเล่นอยู่ พออีกสักหน่อยเดี๋ยวแม่นุกก็จะออกไปหาเด็กๆจรแล้วนะคะ กลัวดำจะหิวนะคะ ดำในป่า ดำในป่านี่ขนเงาดูมีกล้ามเนื้อนะคะ เพราะว่าได้กินอาหารทุกวันนะคะ ได้กินอาหารแบบ แม่นุกก็เอาพวกอาหารเม็ดอาหารเปียกเท่าที่มีนะคะ ก็เอาให้กิน บางวันไม่มีก็เอาข้าวคลุกกับ อาหาร ที่กินง่ายๆนะคะ เขาก็ชอบนะคะ เขาก็ชอบ เอา ถุงเงิน ถุงเงินกับตัวเล็กๆนะคะ ถุงเงิน ตัวเล็กๆ ไม่โตกว่านี้แล้วแหละ ทำหมันแล้วนะคะ ติดสัตว์เสร็จก็เอาไปทำหมันนะคะ เหลือแต่หมา3ตัวอยู่บ้านเนี่ยค่ะ กุ้มใจอยู่ จะเอายังไงกับเขาดีนะคะ ทำหมันก็ ต้อง เดี๋ยวก็เปิดเทอมแล้วเนี่ยยิ่งปวดหัวเลย จะได้ทำไหม จะมีใครช่วยไหม จะได้ทำไหม จะเอ๋มานั่ง โอ้ย ถอดเสื้อแล้ว ถอดเสื้อแล้วมาหลบอยู่นี่เหรอ กลัวแม่ใส่เสื้อให้อีกเหรอ โอ้ย ยังไม่ได้ใส่หรอก ถอดแล้วค่ะ เพราะว่าใส่โชว์เฉยๆ มาดูสีเทานะคะ ดูสีเทาเขาแต่งตัวนะคะ หลังบ้านตอนนี้เดี๋ยวเขาก็จะนอนกันนะคะ เขานอนที่เดิมเขานี่แหละ บนรั้วนี่แหละ สีเทากับสีส้มนั่นเห็นไหมคะ มานอนแล้วเห็นไหมคะ มานอนรอแม่นะคะ มานอนรอแม่ ถ้าแม่ออกมา เขาก็อยากให้เราเล่นด้วยนะคะ เราไปดูเด็กหน้าบ้านบ้างนะคะ ใครบ้างนี่ สีสุกกับเศรษฐีเหรอ อันนี้นางอาย เจ้านาง อันนี้มั่งมีนะคะ พอถ่ายคลิปหน่อยก็หันหน้าหนีแล้ว โอ้ย ไม่ให้ความร่วมมืออะไรเลย ไม่ให้ความร่วมมืออะไรเลย อันนี้เจ้าสัวนะคะ ไม่ช่วยแม่ ไม่ให้ความร่วมมืออะไรเลย เด็กพวกนี้ ดูหน้าตา เจ้าสัวกับสีสุกนะคะ นี่สีสุก เจ้านายกับเศรษฐีนี่ อันนี้เจ้านายแล้วก็น้องเศรษฐี สำหรับคลิปนี้นุกก็ขอฝากชมโฆษณาให้เด็กๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ